ดี๋ยวสร้างที่หลังเอา
ไม่ต้องใส่ arena หรอก
เดี๋ยวสร้างข้างล่างนั่นข้างล่างวิหาร
โอเคโอเคสวัสดีครับสวัสดีคุณอยู่กับผมเหมือนเดิมอัพสตอร์กับเกม
อุ้ยได้แอดจังสวัสดี
Terraria กับซีรีส์เล่นกับเพื่อน ซีรีส์เล่นกับเพื่อนกับการที่มีคนมาหั่นเหล็กแถวหน้าบ้านตั้งแต่ตอนช่วงกูอัดคลิปแม่งโคตรน่ารำคาญชิบหายเลยพูดเล่นพูดเล่นพูดเล่น โอเคก็ในคลิปนี้เราก็อยู่กันเหมือนเดิมนะครับ ก็พี่ตีลงไปหน่อยน้องจะซูมไปที่พี่ริว เราก็อยู่กันเหมือนเดิมนะครับพี่ใหม่จากริวโซอาร์ตและอีกคนหนึ่งพี่ออกหน่อยอยากเห็นหน้าให้คนเห็นหน้าพี่ นั่นก็คืออ่ะแล้วคนนี้ก็คือพี่มากิจากช่องไปหมดแล้วสมองมากิ
สวัสดี
ไม่รู้มีคำว่าของเปล่านะครับ ซึ่ง พี่มากิแกก็จะเป็นเทพเจ้าศักดิ์สิทธิ์ของพวกเราที่แกนั้นจะคอยเฝ้ามองดูเราอย่างเดียว
ไม่ไหวกูนะ
แล้วพวกเราก็ ไล่กระทืบบอสโดยที่มีแกนั่งมองเราแล้วแกก็โดนบอสกระทืบตามด้วยเหมือนกัน
ตั้งมาถวาย
แล้วก็ part นี้ก็จะ
เอาล่ะ
สั้นๆหน่อยนะครับ สั้นๆมั้งนะ ก็ถ้าสั้นๆ part นี้ก็ไม่ค่อยเท่าไหร่นะครับ แต่ประเด็นคือมีคนมันมีอีบักหาตัวไหนก็ไม่รู้มัน summon มาแล้ว แล้วก็เอาชุดอ้า กูยังไม่ได้เอาของเลย
อย่าไปอยู่กับเทพเจ้านะโว้ย
พระเจ้าจะใส่
เฮ้ยลงไปด้านล่างก่อนลงไปด้านล่างก่อนลงไปด้านล่างก่อน
เนื้อหอมซะด้วย
ในวัน
ลงไปด้านล่างหน่อย
มีลูกตา
ไปเอาชุดแป๊บ ใครก็ไม่รู้มันทิ้งชุดเอาไว้ ไอ้ ใครก็ไม่รู้ทิ้งชุดสายเวทเอาไว้ให้
อ๋อ พระเจ้า
แต่ประเด็นคือยิงกันเมามันเลยนะไอ้พวกนี้เนี่ย กูจะตายแล้ว โอ้กูจะตาย
ดาเมจกัน
มา ได้เวลา ผมได้เวลา จัดการ
เอ๊ะกูตายอ่ะโอ้ เฮ้ยมันจะเช้าแล้วจะเช้าแล้ว รีบตีรีบตีก่อนที่มันจะเช้า
มาแล้วมาแล้วไอ้เหี้ยผมได้ laser gun มาแล้ว จาก part ที่แล้วที่จาก part ที่แล้วนะครับ part แรกนะครับที่ผมนั้นตีอานาเบนออกทูลูนทำให้ พอตอนผมไอ้นั่นนะครับพอตอนผม หลังปิดคลิปไปอ่ะ เพื่อนผมมันไปฟาร์มของมาเพิ่มครับ แล้วพอ
ร้อยตาย
เพื่อนผมไปฟาร์มแร่ volcano มา volcano บ้านแกสิมันไปฟาร์มแร่ meteor
โห
มันไปฟาร์มแร่
ค่ะดู
meteor มาเพิ่มครับ แล้วก็ผมนั้นก็ขโมยแร่มันแล้วก็ craft ชุดเกราะมา อี
หลังจากการไปตีบอส
ไปเลย
เราก็ได้มาแล้ว
เฮ้ยเดี๋ยวตีอีกรอบนึงแต่ไอ้มันเมื่อกี้ตีไม่กูตั้งตัวเลยเว้ยเอ้ย
ไปเก็บของ
ไม่มีอารีนา
อยากตีเพิ่มใช่ไหมเอาได้
เอามาดิ
รองเท้าสามคู่อะ ตายรู้จักไหมรองเท้าสามคู่อะ
เอารองเท้าสามคู่
กูก็สาม
มาดิ ข้าได้มีของแรงเกินไป
เป็นเมา
เอา
โอ้ย
อ๋อ
ใครโดน
อ๋อ
เอา
ลืมใส่ชุดเกราะพี่ลืมใส่ชุดเกราะงงเลยทำไมยิง laser gun แล้วมัน mana หมดได้ลืมใส่ชุดเกราะเต็มเซต
แป๊บนึงเดี๋ยวมา
โอ้โหโอ้โห
ยังไม่ตายหรอก แล้วหรอก
เอ้า
เทพเว้ย
เอา กางเกง เอาแล้วกันอ๋อ
ว่าหิวเลยอ่ะ
โอ้ยลืมใส่กางเกงอีก โอ้ย
ว่าอะไรมา
เจริญพรเรา
ไม่ได้
เจริญพรแหละ เอ้ยมาดิมาดิ
เกิดอะไรขึ้นนะ
เอาเอาแล้ว
โอ้กับพี่
เอา เอา
มันไปแล้ว
อะไรวะ
มันเช้าแล้วเนี่ย
อ๋อ โอ้ยเหนื่อยใจเลยวะ เหนื่อยใจเลยวะ
เฮ้ยกูสาววิ่งไปยืมของ
พี่ พี่คิดดูดิน้องลืมอะไรรู้ไหมน้องลืมใส่ชุดเกราะ
อ่าฮะ
กูลืมใส่ชุดเกราะเต็มเซ็ตแล้วประเด็นคือแบบเมื่อกี้อะใส่เหมือนใส่ครบแล้วแต่สุดท้ายกูก็ยังใส่ไม่ครบเหมือนเดิม
เจริญ
เจริญละดิ อ่ะ
เดี๋ยวได้สปาร์คบุ๊กตอนนี้
เดี๋ยวของแป๊บอ่ะมาดูกันก็เราก็ได้เหมือนเดิมนะครับ
เดี๋ยวเวลา
Shield of Cthulhu
เฮ้ยกอบลินมาทุกคน
ก็
กอบลินมา
อ่ะ ที่เราก็จบนะ
อย่าเจ๊อย่าเอาก็บิน
ไอออฟไป กรอบบินเกิดตามเลยผมว่านะเดี๋ยวเสร็จปั๊บเราไปตีThe Skeleton
ไม่พี่กอบบินไม่เกิดกอบบินไม่เกิดในนี้ไม่มีใครเลือด200
Skeleton กูลด 200 300อ่ะ
นี่
ใครมัน summon ออกมากูรู้เลยว่าแม่งคน
เมื่อสองร้อยแล้ว
summon ไหนอ่ะ แต่ก็ไม่เป็นไรอย่างน้อยก็ได้ฟาร์มหน่อยก็แล้วกัน
ไรเงี้ย
คนพูดพูดพูด
อ่ะหลังจากนี้ผมก็จะ speed คลิปเลยนะครับ speed คลิปแล้วให้ดูช่วงเวลาอันแสนจะวิเศษในการฆ่าเหล่ากอบบินพวกนี้
กด AFK เหรอ กด AFK ตรงนี้เอาละ
<laughs>
มาขอได้
เอ้าที่กูตาย
เก่งมาก
ไม่17โกของข้า
โอ้
17โกที่กูเอาไว้ถวาย
โห
โอ้โหไอ้ projectile เพียบเลย
ผมนั้นมี8ขาส่วน ใส่
เกิดขึ้นเยอะเลย
ทำให้เขานั้นมีแค่8ผมมีแค่4นั่นหรอ
แต่ของฉันมันเรืองแสงนะ
มีตั้ง8แบบเท่าไหร่แล้วเนี่ย
มาดิมาดิ
58
แล้วทำร้ายคน
แมง
อะไรเนี่ย
แมงมุม2ตัว เอา
เชื่อสไปเดอร์แมน
เลยน้องตีมาเลย
แม่งโคตรฟินเลยเว้ย ฟินเดแล้ว
โอ้
เป็นอะไรที่ดีที่สุดแล้วกับการ เล่นอีเวนต์ก๊อป
อะไร
ก๊อป
ร้อยละ ทำไมรู้สึกว่ามีคนช่วยไงไม่รู้เลย
ไอ้มันมีคนรักตายเว้ย
ชิบแหลกชิบหายเลย
ท่านเทพจะคาบ
แหลกมากพี่
ได้นะ ใช่
มันมีคนรักตาย
มันโยนของมีคนนึงอะโยนของลงมา
โอ้โห โอ้ย
เอาล่ะ เอาของกัน ตอนนี้คุณก็
เบสกัน กว่าจะจบ ต่อไปก็ทำอะไรดีอ่ะพี่
พี่จะไปฟาร์มทำสปาร์คบูธ
อ๋อ เออ แล้วน้องควรทำอะไรต่อดีวะอ๋อรู้แล้วไปไหนรู้แล้วทำอะไรดี กูควรไปสุดขอบแมปวะควรไปอันนั้นวะ
ไปโรงแรม
ไป ไปตบ skeleton
ไปด้วยกันไป
ไป
ไปด้วยกันไปด้วยกันวู้ฮู
พี่มากีพี่ พี่มากี้พี่จอยตามหน่อยได้ไหม
ฮะ
พี่จอยตามหน่อยได้ไหม
โอ้
จอยตามสีเขียวหน่อยได้ไหม
พยาบาลสวัสดี
พี่ไปก่อนน้องหน่อยได้ไหมไม่ใช่หรอกน้องได้ warp ตาม
เอาได้เลยสีเหียวนะ
ใช่ใช่พี่
สีดู
ก็อตมากิ พี่ไปก่อนเลยน้องจะได้ warp ตามไง ไปหน้า dungeon นะพี่ไป
คนนั้นเขาบิน
dungeon หน่อย dungeon ไปสร้าง arena ตบ skeleton
พวกเราสามคนนั้นมีรองเท้าที่ค่อนข้างเร็วแต่เจ๊มากิเขามีการบินแบบไม่
สามคนอะไรพี่อย่าลืมนะกูคนหนึ่งที่ไม่มี
กูมีลงเจ๊มากิก็มีไออาร์มไอโดมก็มีไอตีก็มีสามคน
เอาแล้วทำไม
ไม่นับเจ๊มากิก็เป็นติดปีก
โอเคเอาเป็นว่าเดี๋ยวเราเจอกันอีกทีหนึ่งตอนถึงหน้า dungeon แล้วนะครับ
โอ้
เขาให้เดินช้า เอ้ยมีคนที่โกงแล้วเนี่ย
ตัวเหี้ยอะไรคือ ไอ้เหี้ย แล้วก็โดดเลย
ไอ้เหี้ยตู
เฮ้ยยัง
<laughs> เออวาบตามปุ๊บอ่ะ
ไม่ตายอย่าง
เดียวคือแม่งรอดได้อะแม่งไม่ตาย
พวกเรามันตาย
โอเค
ที่ลงมาตาย
โอเคกูไม่ตาย คือเจ๊อยู่ไหนวะ
โอ้ย ดีนะมีฟุก จับนะ
เจ๊ไอ้เหี้ย โอ้ยกูไม่ตายอ่ะกูโหดเกินไปอ่ะ
เด็กแล้วโอ้โหแงนมาเลยเร็วความเร็วสูง
ความเร็วสูงแล้วอ่ะ
เจ๊โคตรแย่เลยว่ะเจ๊
ถึงแล้ว ในที่สุดเราก็ถึงแล้ว ได้เวลาสร้างอาริตุส ได้เวลาที่เรานั้นจะมาสร้างอาริตุสกันนะครับ
เจ๊เจ๊เปล่า
ฮะ
เอ้ยเด็กข้างล่างนั่นเปล่านี่นี่ นี่ ดูไม่เจอ
หนีอะไรอ่ะ
นี่
ไอ้เหี้ยแต่คนละส่งซิกแอลไอ้ใต้ไอ้ มาดิมาดิงานจากแดนธรณี เมื่อธรณีสู่กลางทุ่งนา จะให้นางจานีหรือเทวดา ทำไมไม่มากี่ไม่ตายอ่ะ
เจ๊แกโหลดโปรมาเล่น
อะไรนะ
เจ๊แกโหลดโปรมาเล่น
เจ๊
เจ๊ทำไมไม่ทำ
ทำไมกูบอกว่าเจ๊แม่งจะมาเป็นโลเพเป็นพระเจ้าในพวกกูเนี่ยไอ้เหี้ย
โเลยอ่ะ
คิดตีลืมเปลี่ยนเปลี่ยนสีได้ด้วยวะ
เสียสีนานตั้งแต่เข้ามาแล้ว
เออเฮียกูยังไม่ได้อัดคลิปไม่เป็นไรหรอกกูหยาบหยาบเลย
ทุกคนดูในแมปสิมีเด็กบินตามเรามาด้วยอ่ะ
กูไม่อยาก ไปหาผีหลอกวิญญาณหลอนเพราะกูจะเป็น นักประเดจอตกไฟ
มีวิธีแก้อยู่นะว่าหนีออกไปอ่ะ
พูดถึงใครมันทำบันไดรูปตัวรูป ไอ้น่ะรูปสูตรสูตรซิกมาเอาไว้วะ ซิกมาไอเท่ากับ1
ระวังนะอย่าหาเจ๊ให้แกใกล้เกินนะ
งั้น
เมนเจ๊ไม่
ว่าไงทุกคน
เดี๋ยวที่พูดอย่าลากมา
ว่าไงทุกคน
กูโดดอ่ะ
อย่า
ไปเลยทุกคนเราจะเดินตาม
อย่าลาก
<laughs> ไปเลย
อย่าลากมันมา ช่วยด้วยมันลาก เจ๊ลากอย่าลากมา ไม่ได้ค่ะ จ้า
ฮ่าฮ่ามูฮ่าฮ่า
เจ๊แม่ง
มูฮ่าฮ่า
เจ
โคตรแย่ เจ๊โคตรแย่ไม่ได้บูลลี่เด็กอะ
ดูไอ้เจ๊เกินระวัง มี อย่า
ไม่เอา ยิงไม่เอา
เอาแล้ว
ขอบใจเพื่อน
จงดูพลังของข้าผู้นี้
นี่ไงมีความพิเศษนะ อย่าขยับมา
เอาแม่งมาอย่างนี้แล้วลืมเอาเบ็ดมาโอ้
อย่าขยับมา หยุดเลย
อะไรวะ
โอ้นี่แบบ
บึ้น
บินแบบนี้
บึ้น
เมื่อโดนธรณีสูบกลางทุ่งนาต่อให้นางตานีหรือเทวดา
ใครไม่ทิ้งระเบิดแล้ววะ
น้องจะรอพี่มากิมาก่อน
ได้เลยค่ะกำลังบินไป
อย่า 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 อย่าพูด มาจริงด้วย
เปลี่ยนก่อนเลย เปลี่ยนโลกก่อนเลย
ไอ้ยี่เบ็ดกูหัก
เปลี่ยน
แล้วก็จะเปิดคลิปใหม่อะหลังจากการที่ผมโดนเพื่อนขโมยเบ็ดไป มีใครขโมยเบ็ดกูปะเนี่ยไอ้ยี่ตีแน่เลย
อ่าฮ่าฮ่าเจมองไม่เห็นผม เจไม่ได้กินผม
แต่มันตายหมดแล้ว โอ้ยเกือบโดน อี
ว้า
NPC ตาย อย่าละ
NPC ตายมันเกิดยากเจ๊อย่า ดีไม่ดี
NPC ขายปืนตาย
ข้าเกลียดท่าน
NPC ขายปืนตาย
อืม ว่าไงว่าไงเพื่อน
เออ
ทำอะไรอยู่อ่ะ
ข้าเกลียดเออว่ะเออว่ะรอดูดิรอดูดิว่าถ้าเจ๊แกถ้าเจ๊แกถ้าเจ๊แกค่ายพวกนี้มันจะเป็นยังไงวะ
ไม่เอา
มันไม่กลัวเลยวะเออมันไม่กลัว
เลือดมันจะหมดแล้วตีตีเลือดมันจะหมดแล้ว ตีตีระเบิด
เดี๋ยวมันช่วยยิงอยู่อ่ะโอ้มันช่วยยิงอยู่ ยอดเยี่ยมไปเลย
จะเย็บเป็นไร
อย่าเข้าไปใจนะ
เจ
ลุงว่าไง สวัสดี
ทำลุงจะแค่หลับตายอีกแล้ว
เจ๊ไม่ต้องเข้ามาใกล้ผม เจ๊ออกมา ย
ฉันเจ็บอะไรได้ ตายเลย
เจ๊คิดว่าเจ๊จะสามารถทำอะไรกับผมได้งั้นเหรอ ผมน่ะมีวิชาลับในตำนานอยู่นะครับเจ๊ผมมีวิชาลับในตำนานอยู่นะ เจ๊รู้จักไหมอ่ะวิชาลับในตำนานอ่ะ
อย่าเข้ามา อย่า
เจ๊รู้จักวิชาลับในตำนานไหม เจ๊รู้จักวิชาลับในตำนานไหมถามหน่อย
ตายแล้ว
เออหายไปได้สักทีเดี๋ยวนะกูได้เอาช็อตนี้ไปใส่แน่นอนไฮไลท์เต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 เลย
โบลิ่ง หมุนมาเวนั้น
Let's my bowling กูได้หมวกไกด์มาเลยอ่ะ
เตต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 
โอเคแล้วก็นะหลังจากการที่ว่าผมไปเอาเบ็ดใหม่มากับการที่ว่าผมนั้น โดน คนที่พูดนักกระทืบ นั่นคือ มันเด็ก หมายความว่าตอนนี้ผมนั้นมีสปาร์คบูทแล้วเพิ่มความเร็ว แล้วก็
ไม่ได้แบบปักด้วย
ไออาร์ไม่มีของให้
อะไรมีอะไรอีกเนี่ยพี่จะเอาอะไรให้น้องอีกอะ
ให้บวก
มึงให้บอกกูเพื่อ กูไม่ต้องการ ไอ้เดี๋ยวไกด์ตัวนั้นคือไกด์ที่ว่ามัน drop หมวกเหรอ แม่งตัวไหนตายไม่ตายดันเป็นไกด์ที่ drop หมวกตายซะงั้น
ตัวที่ไม่ควรตายแม่ง
เฮ้ยไม่ควรตายไปเดินตายเฉย
เทพข้าขอซื้อต่อได้สัก10 อันได้ไหม ถ้าขายเท่าไหร่
ก้อนละ50
นั่นโก
ก้อนละ50โก
ข้าขอต่อรองได้ไหม25โกได้ไหม ข้าจนแล้ว
ได้เลย
ขอสองอัน25โก
ได้เลย เอาไปเลยเอาไปดูเจ้ามา
เอาไปเลย
มันจะเป็นเจ้า
มีรองเท้าขายไหม
ได้ละ ได้
อะไรไข่ อะไรไข่ไข่วะ
กระตัวรู้อีกแล้วเหรอ
อย่าเข้ามาใกล้ฉันนะไม่งั้นแกจะตายอย่างรวดเร็วนะมอนเตอร์ ทุกคนเตรียมตัวแหลกกันเลยเทพของเรา มันไม่มีใครขอให้เขามาช่วยตีไม่ช่วยตีบอสนะเขาตีเองนะไม่เกี่ยว
ไม่รู้ครับ
เรียบร้อยป๊อปตาย
พวกแม่งไม่รู้ครับว่าผมเป็นคนเสก
มึงได้ยัง
ใครมัน summon Blood Moon วะ
อ๋อ
เออว่ะน้องลืมถามเลยน้องลืมนึกไปเลยอ่ะไอช็อตนั้นอ่ะไอช็อตตอนที่โดนเจ๊มากี่เกียร์นี่ น้องลืมไม่รู้ว่าเสียงมันเข้าเสียงมันเข้าไมค์ไหมนะ
ไม่รู้หรอกแต่ว่าใครถวายวะ
ไม่รู้
ใครมันบักหาถวายอีกแล้ววะ แล้วเจอกันตอน อีเวนต์ถวายจบแล้วนะครับ
เจอกันตอนตีบอส กะโหลกเสร็จแล้วนะครับเจอกัน
เดี๋ยวนะตีบอสกะโหลกเสร็จหรือทำ arena บอสกะโหลกเสร็จเปล่าพี่
ตีบอสเสร็จ
ช่วงตีบอสเปล่าพี่ทำไมต้องช่วงตีบอสเสร็จด้วย
อยากรู้จริง
กูไม่อยากเห็นความอภุบาทของกู
ช่างน่าสงสาร
เชื่อไหมตอนเนี้ยพวกเราอ่ะทั้งหมดสามารถตีบอสได้ทุกตัวแล้วเกือบทุกตัวแล้วนะใน Pre-Hard Mode อ่ะ
โอ้ยมันไม่ทุกตัวได้ไงเล่ามันเอาเลือดไปสักขนาดนั้นแล้วนี่
ยังกวนเลือดยังร้อยอยู่เลย
<laughs>
ตีซื้อของกับเจดิ
ระเบิดนะ
บอกโบแล้ว
ด้วยนะมาดิ
เดรัสไล
เช็ค กอง
ไกลไปมันร้อนเอาไอ้เหี้ยไกด์กูไปไหน
งั้นเอาเป็นว่าคลิปนี้เราขอจบด้วยการเล่นโอนวันอาร์มี่กับเรากับท่านเทพของพวกเราก็แล้วกัน ถึงท่านเทพจะไม่เล่นกับกูก็เถอะ แต่ก็ไม่เป็นไร
สลายล่าง
สลายล่าง
อย่า สลายล่าง
ไม่มีใครอยู่ในนรกเลย
ไอ้โดนไปดิไอ้ก๊อบบินกระจอก
กูจะอยู่ทำไมไอ้นรกไอ้เหี้ยแป๊บเดียวไม่งก็กลายเป็น
เออช่วยด้วยมาช่วยข้าน้อยด้วยมาช่วยข้าด้วย เออ ไอพวกกอบบินพวกนี้มันกระจอกอีตาย
เดี๋ยวรู้สึกคนที่ยืนใกล้ใกล้ๆเทพเจ้าที่ระเบิดเมื่อกี้จะได้เงินไปตั้งเป็นพันแผ่นเลยนะ
ไม่มีวันได้ฆ่านะจะสู้พวกมันไม่ได้ กระจอกกระจอกมันกระจอกอ่ะ กูตายเลย1,000แพลตินัมของใครอยู่เนี่ย
เฮ้ยลิฟต์เลยลิฟต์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 
ไม่ พวกมันมันกระจอกอ่า
พวกมันจะจ่อตายคนแรกนี่คืออะไร
<laughs> พวกมันกระจอกอีตายแต่กูตายคนแรกเลย อ่า โอเค
ไปเล
เอาไว้ว่า
ย สตาร์ทไปที่สมองค่า
โอเคพี่ใหม่อยู่ไหนเนี่ย
อยู่ในลาวา
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร นั้น ครับ ไม่แป๊บหนึ่ง เสียงคมชัดระดับ HD งั้นก็ เอาไว้ว่าผมก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับ ถ้าชอบก็ช่วยกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับผมมาทำเพื่อเป็นกำลังใจให้กับผมมานั่งทรมานไก่เพื่อเราเพื่อนที่กูเกลียดต่อนะครับ แล้วก็สุดท้ายนี้ก็ ด้วยรักและสตีนสวัสดีครับ